ป๊าดสายเข่าค่ะ
ปาด
นี่สายเข่าว่า
อีน้อยๆนี่มานี่
อิงมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องโซเฟียค่ะ
เออ
เก่งมากเลย
อะไร
จ่ายค่าเทอมเองเห็นแม่พูดว่า
จริงเหรอ
จริง
ใจ
ทำไม
จ่าย
หาเงินจ่ายค่าเทอม
ไม่บอกพ่อ
พ่อ
เอง
พ่อจะให้ 200
ซ่อมรถซ่อมอะไรทุกอย่างคือเขาหมดเลยนะแม่
พ่อจะให้ 200
อื
ว่าวันใดกับคนขิ้งลูก
ม
ดีใจน้ำ
ที่ตนศาสตร์อยู่ห้องแกกระไดขอบคุณนะแม่ขอบคุณ
ดีใจน้ำแม่จ้ะ
เ
ตั้งแต่
จ้ะ
ดี๋ยวพ่อซื้อให้คันใหม่ถ้าถูกลอตเตอรี่พรุ่งนี้
มือ ไปสวัสดีค่ะตั้งแต่มือ
อุ้ยยกมือใจหัวไหมลูกยกมือใจ
ไปรายการมือแรกเนาะให้น้ำเนาะพอบีนั่งเบิ่งอยู่ในจอเนาะที่
เออ
มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วเนาะ
มาแล้วครับพี่น้องครับ
เคลียร์ค่าเทอมค่ายังไงเพิ่นเบิดแล้ว เงินเพิ่นนั่นล่ะแม่
ครับ
สุดยอดมากเลย
อ่ะ
เก่งค่ะ
ลูกเก่งมากเลย
มายืมแน่ให้พ่อยืมแน่
ซ่อมรถก็แม่นเงินเพิ่นเบิดทุกบาท
อ้าว พี่ครับน้องเอียงก่อนนี่น้องเอียงก่อน
น้องดีน่าดีน่าสวัสดีค่ะ
นี่น่าว่าสวัสดีจ้า
ดีค่ะสวย
มาเป็นดาราหาเด็ก
สวยหลายเนาะ
จบแล้วได้พ่อ
เออ ฮะ
จบและเด้นี่ค่ะ
จบแล้ว
บ่
จบมันมาเลย
เอา
จบมันมา
ค่ะ ป้ายแดงวันนี้
จมูกกี้ จมูกไปเฮ็ดร้านไหนมาจะได้จะไปเฮ็ดคือเรา
โอ้ยตายแล้วเกิดใหม่เธอน่ะ
ว้ายแม่บี
เฮ็ดหน้าแบบนี้ได้บ่
ได้
วิกระปู
ให้รถเหยียบ
ใส่แม่เหยียบบ่ลูก
ไหน ไหน
ปะ
อ๋อหน้าเพิ่นแม่
ผู้งามครับพี่น้อง
พี่ลาสวัสดีค่ะ
หนาขึ้นพีวีเลย
เนาะอุ้ย
บีน้ำทิพย์บ่
ฮะ
บีไหน
บ่เข้าหูเว้ยหมอเนี่ย
บีน้ำทิพย์บ่แม่นบีมึง บีหาย
แกเนี่ย ป้าดไอ้กันใช้คลิปเจ้าปังกว่าหมู่เมื่อวานเนี่ย ป้าดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่การ
โคกแก้วหนึ่ง
ได้เอา
เออ
สีแก้วได้ปะ
เอาเปลี่ยนเป็นM150สักขวดหนึ่งเดี๋ยวจะให้สัมผัสอีกมีน่าสัมผัสอีก
โอ้โอเคจ้ะ
เดี๋ยวจะให้เจนนสัมผัสอีก
เดี๋ยวสิซื้อยานอนหลับผสมใส่แล้ว มาแล้ว
เฮ้ยใช่รถอุ๋งอิ๋งหรือเปล่านี่
มีสายรายงานพร้อมเตี่ยคันมาหอดอ่ะ
บ่ เขาติดอยู่ในรถขันมาหอดมันสิติดเลย
พูนฮัลโหลเหรอพูน
ฮัลโหลแม่หน่อย แม่รถอุ๋งอิงมาหอดนี่เรารู้จักเลยมี แล้วว่าเรามี GPS ไว้ในรถแม่หน่อยสั่น
แมนมาหอดมันสิดังตีด
ไผ
เนี่ย
ตีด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 เลย
อ้าว
อ้าว
บ่แม่นล่ะเด้อ
มันห้องแม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ ล่ำให้ฟังอีกแน่ โอ้ยนี่แม่
โอ้ย
คอยเบิ่งเขาก็หัวหาแดกดักเลยก็ว่า เฮ็ดจะได้ก็คือดอกนางเอก MV อ่ะ
ต้องเล่นหยังข่อยคันแขวนะบ่ได้เพราะเทื่อข่อยเลยโอยให้
นางเอก MV เฮ็ดจะได้ก็คือดอก
เจ็บท้องบ่คะน่ะ
<laughs> เฮ้ยสวัสดีจ้า
เด้อประชุมเด้อประชุมเด้อ
เอาไปพุ่มบอก
เออ
เอาไปพุ่ม
เอาบ่ได้เบิ่งในกลุ่มติ ประชุมเด้อประชุมเด้อ
ยังไปส่องหาเลขเพิ่นติ
โอ้ยเลขน้องทีหนึ่งในกระเป๋าแล้ว
อืม
มื้ออื่นยังบอกพี่เนี่ย ตัวใด
5173
51อีกแล้วเราบอก51
51กับ
รอบที่แล้วล่ะเลยทำท่าถามแล้วว่า
เราจะซื้อเวียนไปจนกว่า
เดี๋ยวเขาวะ เขาซื้อเลขอยู่71 51 73แค่นั้น
อายุเจ้าติ
อ้าวอุ๋งอิ๋งลงมาแล้วสวัสดีเจ้าอ้าว
ค่ะ วันนี้หนูใช้เสียงทั้งวันเลย
ซ้อมรำทั้งวันเหรอคะ
ซ้อมรำทั้งวันใช้ถึง
วันนี้น่าจะเป็นฉากสามเพราะว่าน่าจะจำปา
จำปาสีต้น
มีข่าวดี เจมบีถ่ายใกล้ๆงาน เออเพราะว่าผาชนะใดเขาไม่ให้อนุญาตขึ้นไปถ่าย แล้วก็ถ่ายฉันจะถ่ายคอกวัวเธอ
เจ้าคือโชคดีแท้
MV เราคงถ่ายใกล้ๆงาน เพราะว่าเขาไม่อนุญาต
สวัสดีค่ะตัวผมมา
บอกเพียวแล้ว
เดี๋ยว พี่ตันแกคนอุบลอยู่ตัว
แม่มานอนใกล้งาน
ใกล้งาน
ซื้อสายไฟมาเปลี่ยน
บอก
มาแรงแหละ
เอาใกล้ๆงาน
มื้อแรงกลับบ้านบ่
เอาก็มันอยู่ไกล
แม่นไปก็ไปน้ำนี่แหละ
ใกล้งานในเยียนะเยีย
แม่ย่างออกมาอันเบื้องของเสร็จแล้ว เห็นแต่รถเห็นได้อุ๋งอิงไปแล้วก็เลย
เมื่อไหร่เห็นรถแม่บีว่ารถไป
แม่จะได้ไปซื้อของแม่นบ่
แต่ว่าอันนั้นแม่เราเห็นแม่ก็ขี่รถไปอยู่แต่ว่า
ขี่ผ่านไป
นั่งเล่นอยู่เซเว่น
เสีย
แล้วก็ยืนเบิ่ง
เออไม่เห็นได้แชทพี่หมอนอิงวันนี้ก็เลย
อยู่หลังเครื่องปั่นไฟ
แล้วรู้จักเบิด
อันนี้แม่เขาบินมาจากเยอรมันแล้วหลวงเขามาเหมาเสือ20ตัว
เสื้อ20ตัวกระเป๋าเล็กจริงกี่ตัว
จิกลี
ขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยน้อง
กระเป๋าเที่ยวกระเป๋า
แล้วครบ10ตัวยัง
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้กับหอบมาลูกปูเป่าน้ำกันมาอีก อันหอยอยู่ทั้งนั้นก็ยังมีมาอีก โอ้
หมอนเอง
หลอดใส่ หลอดใส่
เจ้ามาหาลูกสาวเจ้าแม่ เออลูกสาวมาแล้ว
จำเราได้แล้วพ่อคนเนี่ย
พ่อได้บ่ดิ
จำเราได้แล้วว่าแม่นเราเป็นไผเร็วเบื้องแล้วเร็วเบื้องอีก
เออเบิ่งเด้อ
ซื้อหยังกันเนี่ยพ่อ
เออ
พ่อซื้อหยังก็
ต้อมหนองตะหงกับไผคำผาน
ที่มากับพ่อใหญ่คำผานน่ะจำได้
ไผคำผานข้อตกหมอน
เป็นหยังเด้อ
อันเดี๋ยวนี้เงี้ยอยู่ซ้ำนี่แหละ กูเจ้าไปเขาอันที่อันนี้ไหน
กันอีกแล้วน้ำหอมอีกแล้ว
ว้าว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าแต่น้ำหอมป่ะน่ะ มาถึงก็หมานเลยจ้า
กระเป๋าตังค์แม่
ได้ใบไม้อยู่พี่น้อง
กระเป๋าตังค์ก็ให้เหรอครับ มีปากกาไหม
อาหารมาที่ลูก
พี่หมอน
สวย
พี่หมอนมีกระเป๋าโดเรมอน
เดี๋ยวพี่หมอนเดี๋ยวก็ได้
เนี่ยโอ้ย
โอ้เป็นตะปุกปากกายตัวละเนาะ
การใช้มีอยู่สามด่านด้วยครับ
นี่จ้ะจะมาติดอยู่
อะไรครับ
เอาเสื้อไหมตัว
10ตัว
20ตัวทั้งหมด
อันเรียบร้อย
โอเคค่ะ
รอบเดียวพันให้
ผ่านเลยครับ
เส้น20ตัว
เซ็นเสือ
20ตัว
เปลี่ยนรายละเอียดเลยลูกเปลี่ยนพี่หมอนมันขยันซี่มันสั่งมาทีละจักอัน
ดีดีแต่กันไหน
อย่าว่าเสียค่าเครื่องมา8 ปีนะครับ
ค่ะ
ที่เนี่ย ครั้งก่อนวันก่อนก็เสียค่าเครื่อง
ไม่เป็น
เอาท่าพ่อไปบัดนี่
ฮะ
พ่อท่าพ่อหลานมาบัด
อุ้งหอม
เขามาดอก มันหนัก
บินตรงมาต่างประเทศได้ครับ
เยอรมันค่ะ
เยอรมันครับ
แม็กกี้อยู่ไหนแม็กกี้
เฮ้ยสวัสดี
แม็กกี้ล่ะ
ตรงมาจากเยอรมัน
ไม่ได้เราของหนักไปให้
สุดยอดมากๆเลย
ไปพี่หมอนไปรับ
มารอบซองอ่ะ
มันสองตอก พี่หมอนไปรับเอาเลยด้วยกัน เออพี่หมอนมันวันนี้อารมณ์ไหนมันไปรีดผม
มาจากไอ้น้องไอ้นั่น
ไปทำผมใหม่มา
น้องบัวลมภู ไปเที่ยวกัน
ป้าเอาไปเที่ยวไปถ่ายคลิปเลย
เป็นแสน วัดจัวว่าขนาดวัดจัวยังจอดไม่ได้เนาะ พี่จอดรถ เออ
คำเดียวสั่นๆโอ้
ของยิงแห
ได้น้ำเขา
มาตั้งแต่เห็นหน้ากันมามีมือนี่แหละผู้งาม
ได้ไม่อีกเอิ้นกันไม่อีกได้ลูก
อย่างคุณคิดว่าซ้อน
มีคนใจมีคนใจก็ได้น้อง
เหมาะสมกันมากเลยนะ
ประจำนี่แล้วตอนนี้เป็น FC
ดูทรงผมกันนี้ให้ไรปวดขอทั้งในผู้นี้ เออ
ใส่เสื้อ
เอาไปเสียเอามาแต่บ้านนี่ ผมก็เรียน มองด้านหลังผมยาวสาวสวยมองอยู่ด้วยนวลเนียนทั้งเส้นผม
เอา
เก๊เก๊
เรื่องปฏิบัติ
ใจเสมอ มองใหญ่หน้าซอก